หยุดอย่าขยับส่งเงินมาให้หมด
ฉันไม่ให้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
เอามาถ้าไม่อยากตุย
ฉันกลัวแล้ว อยากได้อะไรจากฉันไปหาเอาเอง
ไม่บอกใช่ไหมถ้าสมบัติเธออยู่ไหน
เอาก่อน ก่อนที่ฉันจะตุย ฉันขอพูดว่า <laughs> ตอนที่มึงตุย ขอให้ ไม่ต้องไปผุดไปเกิด
อ่านว่า โอ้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 
หัวล่างของฉัน ฉันไม่อยู่ในสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย
วันต่อมา
วันต่อมา
เฮ้ยเลือด
คิดดีแล้วใช่ไหมคำที่เธอนั้นพูดออกไป
ทำไมเราไม่มาเกิดวะ
วาจาเธอมัน
ฮ่า ฉันแช่งแก
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹងព្រោះមានរឿងជាច្រើនអ្នកមិនដឹងអ្នកណាស្នងតំណែងមកឯងអញ្ចឹងកុំធ្វើជាសំណែននៅលើហឹងបើគេមិនឲ្យតម្លៃរត់ចូល។